ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ ยี่สิบแปด ถึงตอนที่ สามสิบ ก็กลับมาต่อกับถังซานกันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวของถังซานเมื่อ part ก่อนนะครับเสี่ยวอูของเราก็โดนจับไปนะครับเหมือนกับหนังเรื่องคิงคองยังไงอย่างนั้นเลยหรือว่าเนื้อหากำลังจะเข้าสู่โหมด dark dark กันแล้วนะครับแต่ถ้าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่าครับใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละหนึ่งบาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับโถ่เว้ยถังซานเจ้าไม่เป็นอะไรนะเรื่องเสี่ยวอู่เดี๋ยวเราจะช่วยกันหาทางออกให้เองเต้าหู้ฮะเอาเต้าหู้ไหมข้าเออได้ได้สิ <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะคะรุ่นพี่ข้าจะไปหาน้ำมาให้ <coughs> แล้วเสี่ยวอู่จะเอายังไงดีครับอาจารย์ เร็วขนาดนั้นตามยังไงเราก็ตามไม่ทันหรอกถึงจะตามทันแล้วเราจะทำอะไรได้โถ่เอ้ยทำไมสัตว์ประหลาดแบบนี้มันถึงมาอยู่แถวๆขอบป่าได้เหรอเนี่ยผลข้างเคียงมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วโถ่เอ้ยทุกคนไปพักซะข้าจะทุ่มทุกอย่างเพื่อจบเรื่องนี้ให้ได้ออสการ์ช่วยอะไรข้าหน่อยสิอาหารของเจ้าทำให้บินได้สินะใช่ใช่ข้าจะต้องไปช่วยเสี่ยวอู่อาจารย์เจ้าเขาบอกแล้วไงว่าเขาจะจัดการเองคือเจ้าไปก็เท่ากับฆ่าตัวตายเปล่าๆแค่นั้นน่ะมันยังเร็วไม่พอหรอกนะแต่ว่าถ้าคนที่ถูกจับเป็นหลงหลงล่ะเจ้าจะทำยังไงเสี่ยวอู่เป็นคนในครอบครัวคนเดียวที่ข้าเหลืออยู่ต่อให้มีความหวังน้อยนิดข้าก็จะไม่ยอมแพ้ช่วยข้าทีเถอะข้าเข้าใจแล้ว อย่าเอาของเหม็นๆให้รุ่นพี่สิออสการ์ นั่นมันทักษะที่สามของเจ้าหรือหรือพวกเจ้าคิดจะ อยู่เดี๋ยวนี้นะรุ่นพี่ถังซานเกิดอะไรขึ้นน่ะถังซานเป็นอะไร อย่าทำอะไรโง่ๆนะถังซาน ขอโทษนะครับอาจารย์ผมจะต้องไปหาเสี่ยวอู่เจ้าเด็กบ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะที่วาที่สองนี่เจ้าต่อให้ต้องทานไปเราก็ต้องไปช่วยรุ่นพี่ถังซานให้ได้ รุ่นพี่ถังซานท่านจะต้องหาเสี่ยวอู่ให้เจอนะพวกเจ้านี่ขยันทำให้ข้าปวดหัวจริงๆกินเต้าหู้แล้วพักสักหน่อยเถอะครับพักอย่างนั้นเลยถ้างั้นข้าก็ติดหนี้พวกเจ้าไปทั้งชีวิตพอดีสิไอ้ที่ทำให้ถังซานเมื่อกี้น่ะเอาออกมาอีกอันดิยังจะรออะไรอีกเรามีแค่สองทางเลือกเท่านั้นจะสู้หรือตายครับเสี่ยวอู่ถังซานขอให้พวกเจ้าปลอดภัยนะเดี๋ยวสิเสี่ยวอู่ ข้าหาเจ้าเจอแล้วในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไมพระเจ้าถึงให้โอกาสข้ามีชีวิตอีกครั้งเพื่อเจ้านี่เองเพื่อให้ข้าได้มาพบกับเจ้าถ้าข้าไม่ได้พบกับเจ้าตอนนั้นแล้วข้าจะจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันจะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้สิ่งเดียวที่ข้ากลัวก็คือการเสียเจ้าไป หากเจ้าจะหาวงแหวนที่สามเจ้าควรเลือกแบบที่มีความสามารถในการลัดปล่อยใยหรือพิษเพราะมันเหมาะกับเจ้าแต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งปีศาจแมงมุมหน้าคน มันดุร้ายกว่าสัตว์อสูรทั่วไปมากดังนั้นมันจึงอันตรายข้าว่าเจ้าคงอยากได้วงแหวนของมันแน่นอนโถ่เอ้ยดังนั้นเมื่อเจ้าเจอมันเมื่อไหร่ให้วิ่งทันทียิ่งเร็วยิ่งดีวิ่งงั้นเหรอชีวิตของข้าน่ะมีไว้เพื่อเจ้าเท่านั้นข้ายินดีที่จะมอบมันให้กับเจ้าไม่ว่าอะไรจะมาขวางทางข้าข้าจะฆ่ามันให้หมดผิวหนังของปีศาจแมงมุมหน้าคนนั้นแข็งราวกับหินถอยไปซะจะไม่มีอาวุธอะไรสามารถเจาะผ่านไปได้ ร่างของมันเต็มไปด้วยพิษพิษของมันจะเริ่มกัดกินตั้งแต่หัวใจจนไปถึงกระดูกห้ามสัมผัสมันเด็ดขาด ถ้าหากว่าเจ้าเจอมันให้วิ่งหนีทันที โถ่เอ้ยให้ปีศาจนี่มันจะตามข้าไปถึงไหนกันยิ่งเสียเวลาไปเท่าไหร่เสี่ยวอู่ก็ยิ่งมีอันตรายเท่านั้นถ้าหากว่าย่าเงินคามไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้ข้าก็จะใช้อีกอันหนึ่งเจ้าจงจำไว้เสมอว่าจงใช้ค้อนในมือซ้ายปกป้องย่าในมือขวา วิญญาณยุทธอันที่สองจงออกมาค้อนสวรรค์ไล่โจมตีด้วยผลของศาสตราวุธร้อยเล่มเกวียนน้ำหนักของค้อนจะเพิ่มขึ้นเป็นเก้าร้อยยี่สิบกิโล หนังของมันแข็งขนาดไหนกันเนี่ย โถ่เอ้ยไม่ไหวจะตายสักทีฟะขอข้าดูหน่อยสิว่ามันจะแข็งได้สักแค่ไหนกันเชียว เอาล่ะจงกลับมาค้อนสวรรค์เงาโพดภาพลวงตาจงออกมาย่างเงินคามพันธนาการลวงตา เซียว โถ่เจ้าบ้านี่ เจ้าไม่อยากตายดีนักใช่ไหมถ้าอย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าก็อย่ามาว่าละกันอาวุธกลหนักนิกายถังหน้าไม้เทพเจ้า ปีศาจแมงมุมหน้าคนตายแล้วเซียวอูไม่ต้องกลัวนะข้าข้ามาหาเจ้าแล้ว ตามที่คาดกันไว้รุ่นพี่ถังซานน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ งั้นลงตรงนี้แหละนะ ทุกคนแยกกันไปค้นหาได้ รอยนี้ยังใหม่อยู่เลย ถ้าถังซานตกลงมาจากตรงนั้น คงต้องมีอะไรหักแน่นอน หวังว่าเจ้าจะแข็งแกร่งพอนะข้าเจออะไรบางอย่างแล้ว ทุกคนมาดูเร็ว ที่ตรงนี้ต้องเคยมีสัตว์ระดับเทพสู้กันแน่ๆข้าว่าเรามาผิดทางแล้วล่ะ ไม่หรอกเป็นถังซานแน่ๆ เหมือนกับเขาจะสู้กับอสูรที่มีพิษนะ เขาอ่อนแรงมาก แล้วถ้าเจอกับอสูรที่พลังสูงๆแล้วก็ไม่มีทางที่เขาเอาชนะได้แน่ ไม่นะ เขาถูกกินไปแล้ว ใจเย็นก่อน ไม่ใช่หรอกวิญญาณอสูรน่ะโดนถังซานฆ่าไปแล้ว ปีศาจแมงมุมหน้าคน ตรงท้องมันมีแผลอยู่เยอะมาก คงเป็นเพราะอาวุธลับของถังซาน น่ากลัวจังเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้นถังซานก็ต้องอยู่แถวๆนี้น่ะสิ นั่นไงถังซานอยู่ตรงนั้น ดูเหมือนว่าเจ้าจะโชคดีนะ ฮ่าฮ่าเขาแอบมาดูดซับวงแหวนวิญญาณอยู่ตรงนี้นี่เอง ทุกคนไปช่วยถังซานเร็วเข้า ถังซานนี่มันเฮงจริงๆ ดูท่าจะไม่ดีแล้วเพราะวงแหวนของปีศาจแมงมุมมันมีพิษอยู่ ปีศาจแมงมุมหน้าคนน่ะเป็นเหมือนกับพวกเผด็จการโดยปกติวงแหวนของมันก็ดูดซับยากอยู่แล้ว ยิ่งถังซานมีแผลอยู่ด้วย การดูดซับมันนั้นยากมากขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่เป็น อะไรกันปีศาจแมงมุมตัวนี้อายุ สองพัน ปี ยิ่งอายุเยอะหน้ามันก็จะยิ่งเหมือนคนไอ้ตัวนี้มีผมแล้วด้วยอายุต้องไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีแน่ๆข้าจำได้ว่าวงแหวนวงที่สามอายุต้องไม่เกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีนี่ครับ ถังซานทำข้ามขั้นตอนสินะ เจ้าอยากตายหรือไงกัน ปีศาจแมงมุมหน้าคนนั้นหายากมากๆ แม้แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของมันเลย แต่เพราะข้าเคยเห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่งจึงรู้ว่าเป็นมัน ถังซานคำนวณพลาดและดูดซับกันหรือทำไมช่างโง่ละเยี่ยงนี้ข้าจะต้องไปหยุดเขา การขัดจังหวะการดูดซับวงแหวนมันเป็นอันตรายนะครับ เขาอาจจะตายได้ ก็ดีกว่าไม่มีโอกาสรอดเหรอนะเจ้าจะทำอะไรนะ รุ่นพี่ถังซานรู้ตัวดีค่ะ เขารู้ว่าวงแหวนของมันเกินเลเวลของเขา เขาจงใจดูดซับมัน เจ้าว่ายังไงนะ ดูรอยเท้าเขาสิ หลังจากฆ่ามันเขาก็ไม่ได้คิดที่จะดูดซับวงแหวนมันเลย เขาแค่เดินไปหาเสี่ยวอู่ต่อ แต่เขาก็คงมาถึงขีดจำกัด รุ่นพี่ถังซานได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส เสี่ยวอู่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว เสี่ยวอู่ข้ามาหาเจ้าแล้ว ข้าต้องการพลังมากกว่านี้ ข้าไม่สนว่ามันจะมีพิษหรือว่าอายุ สองพัน ปีก็ตาม ข้าต้องการพลังเพื่อจะช่วยเสี่ยวอู่ รุ่นพี่ซานเขา เขารู้ว่าเขาอาจจะตายได้ แต่เขาก็เลือกที่จะดูดซับมัน ไอเด็กบ้าเอ้ยทำไมโง่เง่าแบบนี้ ถังซานเจ้ามัน เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วงั้นหรือ เจ้ามันโง่มากที่ทำแบบนั้น เขาไม่ยอมแพ้นะ เขาแค่ดื้อรั้นต่างหาก การที่เจ้าทำตัวดื้อแบบนี้ จะทำให้คนอื่นไม่พอใจเอานะ ก็เขามันน่าเบื่อนี่นาท่านพ่อ งั้นช่วยพ่อทำอะไรหน่อยสิ
งานของพ่อมันน่าเบื่อจะตายข้าไม่หลงกลท่านหรอก
งานนี้มันไม่น่าเบื่อแบบนั้นหรอกนะ มันจะมีสิ่งที่เจ้าไม่ยอมแพ้แน่นอนและเจ้าก็จะดิ้นรนเพื่อมัน
ฟังดูน่าอนาถจัง
ทำไมล่ะ มันต้องช่วยเจ้าพบความหมายในชีวิตได้แน่นอน จำไว้ล่ะสิ่งนั้นมันเรียกว่าการไม่ยอมแพ้ มันจะนำสีสันมาให้ชีวิตของเจ้าเอง ถ้าเจ้าไม่ยอมแพ้ล่ะก็ เจ้าจะได้โอกาสพบกับคำว่าไม่เสียใจ
รุ่นพี่ถังซานเขายึดติดกับเสี่ยวอู เขาคิดว่าถ้าเขาไม่ตามไปแล้วก็ เขาต้องเสียใจทีหลังแน่ๆ ต่อให้ต้องเจ็บหรือว่าต้องตาย ต่อให้ต้องเดินบนเส้นทางแห่งความตาย เขาก็ไม่สน นั่นแหละคือการไม่ยอมแพ้ สู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อน่ะ ดีที่สุดแล้ว
ฮึอ่อนหัด ช่างเถอะถ้ายังเหลือแรงขนาดนั้นก็ไปคุ้มกันถังซานซะ
อ่อนหัด
หลงหลงนี่คือของขวัญสำหรับส่งเจ้าจำเอาไว้ว่าถ้าใช้มันครบสามครั้งเมื่อไหร่ เจ้าจะต้องกลับมาบ้าน ข้าหวังว่าเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะเติบโตขึ้นนะ แล้วก็ไม่อ่อนหัดอีกต่อไป
ท่านพ่อถ้าการเอาแต่ใจคือการอ่อนหัด แล้วการไม่ยอมแพ้ที่จะสู้ต่อไปล่ะ จะเรียกว่าการเอาแต่ใจหรือเปล่า มันพิสูจน์ได้ไหมว่าข้าโตขึ้นแล้ว
มีผู้ตอบกลับมาเยอะเลย เป็นผู้ของตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติงั้นหรือ ในตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติ จะมีสัญญาณลับอยู่เมื่อถูกใช้ มันจะเรียกคนในตระกูลในระยะสามร้อยไมล์มา นั่งหนูนี่ไม่คิดจะยอมแพ้เลยงั้นหรือ
รุ่นพี่ถังซานท่านอดทนมามากพอแล้ว ข้าจะใช้ทุกอย่างช่วยท่านตามหาเสี่ยวอูเอง
ผ่านมาสักพักแล้วสินะ ที่ข้าพยายามเปลี่ยนหลงหลงให้เหมือนกับเรา แต่นายก็ยังต่างจากพวกเราอยู่ดี
ทำไมเจ้าถึงพูดอย่างนั้นล่ะ เจ้าคิดว่าทำแบบนั้นมันถูกแล้วหรือไง อย่าโลเลอีกล่ะ